เรามาอยู่กับเพจมหัศจรรย์แล้วนะครับ วันนี้
ครับผม
จากอินฟลูเอนเซอร์
ครับ
ตอนนี้กลายมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แล้ว
ใช่ครับผม
อยากรู้ว่าเราเริ่มต้นกันยังไง มีประเด็นอยู่ประมาณสักอยากถามสัก3เรื่อง
ครับ
หนึ่งถามถึงความถนัด
อืม
ว่าทำไมถึง มาทำสินค้าเลือกสินค้าอะไรยังไง
ครับ
2การเลือกกลุ่มเป้าหมายเราเลือกกันยังไง
อืมอืม
และข้อที่3อยากรู้ถึงการลงมือทำ
ครับผม
นะครับตอบยาวๆเลย3เรื่องนี้
ก็ ถามเรื่องตอบยาวๆเลย
ตอบยาวเลยเป็นตัวตนเลยรวดเดียวเลย
ถามรวดเดียวครับผมก็สวัสดีนะครับตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงนิดนึง ก็เป็นธรรมชาติปกติทั่วไปกำลังแพ็คสินค้ากันอยู่ เรื่องความถนัดครับช่วงแรกเราก็เป็นเพจที่ทำข่าวสารทำเรื่องราวของชุมชนทำเรื่องของอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชุมชนก็คือประมาณว่าเราถนัดในเรื่องของการทำเรื่องธรรมดาให้ไม่เป็นเรื่องไม่ธรรมดาให้ได้เป็นที่น่าสนใจ
เรื่องบ้านๆพื้นฐานแต่ทำให้มันเป็นที่น่าสนใจ
ครับ ให้เป็นที่น่าสนใจได้
นี่คือความสามารถของเพจของคุณ
ใช่ครับ คือชาวบ้านไปทอดแหถ่ายออกมาแต่คนสามารถที่จะสนใจเนื้อหาพวกนั้นได้ทีเราก็ทำมาโดยตลอดแล้วก็มีฐานแฟนเพจที่กระจายไปอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศไทยโดยเฉพาะคนสกลนครหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานต่างถิ่น จากความถนัดดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำคอนเทนต์ที่เรามีความถนัดตรงใจคนชม 2ทักษะการนำเสนอที่ใช้ภาษาพื้นบ้านสื่อสารให้เข้าใจได้ง่ายๆตรงกับแฟนคลับ
ตรงกับแฟนคลับเรา
3ความน่ารักของแอดมินทีมงานแล้วก็
จะบอกว่าตัวเองน่ารัก
ใช่ครับน่ารัก <laughs> แอดมินทีมงานก็คือสามารถทำคอนเทนต์ออกมาตอบสนองความต้องการของผู้คนที่มาติดตามแฟนเพจของเราได้อย่างนี้ก็เป็นความถนัดที่หลังจากนั้นเราก็เห็นว่าผู้คนเข้ามาเยอะแล้วสิ่งหนึ่งที่เราไปทำคอนเทนต์มาเนี่ยเราก็จะเห็นของดี
ของดีของอร่อยของพื้นถิ่น
ของอร่อย ของพื้นถิ่นในสกลนครของที่มีคุณภาพที่อยากจะให้คนอื่นได้ชิมได้กินพอเรากินแล้วก็อยากจะให้คนอื่นกินด้วย
เป็นแรงบันดาลใจ
เป็นแรงบันดาลใจอย่างเช่นตอนนี้แต่ก่อนเราก็ไปดูเรื่องของอาหารอยู่ในที่ตลาดบายพาสสกลนครก็กลายเป็นว่าสามารถนำอาหารเหล่านั้นถ่ายมาลงนำเสนอแล้วก็จะสามารถที่จะทำให้คนเกิดความต้องการแล้วก็เกิดการสั่งซื้อ
เล่าตลาดบายพาสเนี่ยอินมากเลยตอนนั้นน่ะ
ครับ
ตอนนู้นจำได้ว่าช่วงโควิด
ครับ
พวกคุณเนี่ยไปช่วยแม่ค้าตอนนั้นก็ไปไลฟ์ขายสดออนไลน์กันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ออนไลน์ให้คนมาซื้อแต่ซื้อขายกันไม่ได้ดีลกันไม่ได้ส่งกันไม่ได้
ครับ ครับ
เสร็จแล้วพวกคุณทำอะไรลงไปทำให้เขาเกิดการค้าขายกัน
อืม ในลักษณะเราทราบว่ากลุ่มเป้าหมายเราอยู่ต่างถิ่น
อืม
พอเราทราบว่าอยู่ต่างถิ่นแล้วก็คงเราก็โพสต์ไปเพื่อที่จะให้คอนเทนต์เราเดิน พอหลังจากนั้นเราโพสต์ไปปุ๊บโพสต์อาหารพื้นถิ่นอันนี้คนก็อยากอันนี้โพสต์แมงแคงคนก็อยากโพสต์ ทุกอย่างที่อยู่ในตลาดบายพาส อยากต้องการอยาก
ลูกเพจอยากแม่ค้าก็อยากขาย
แม่ค้าก็อยากขาย
แต่เชื่อมกันไม่ได้
ครับ
แล้วเราก็มีความปรารถนาดีประสงค์ดี
ครับ
ที่อยากให้เขาได้ค้าขายกัน
ครับ
ก็เลยอาสาหิ้วของให้เขาจำได้ตอนนั้น
ช่วงแรกหิ้วของครับ
หิ้วของช่วยเขาจ่ายตลาดโดนไหว้วาน
ครับเอา
แล้วทำไปทำมาเป็นไง
ทำไปทำมาพอความต้องการมันเยอะ
เออ
เยอะแล้วก็แต่ก่อนเราก็จะใช้แพ็กเกจที่จากตลาดโดยตรง
อ่า
ก็มาพัฒนาแพ็กเกจใหม่เพิ่มการบริการการส่งให้มีมาตรฐานคัดเลือกสินค้าอยู่ในตลาดเป็นตัวแทนคนซื้อไปคัดเลือกในตลาดให้ได้ของดีๆการันตีความอร่อยการันตีความสดถ้าไม่สดก็เราก็เคลมคืนเงินเป็นเพ
อืม ให้เขาสบายใจการันตีให้
จเดียว ที่ขายอาหารพื้นบ้านอีสานที่มีหลากหลายชนิดแล้วก็เป็นเพจเดียวที่อยู่มานานตั้งแต่โควิดมาจนถึงวันนี้
4 ปี
ผู้ติดตาม 90,000 คนจะแสนคนแล้วนี่คือเครื่องการันตี
3ปี 4 ปี 90,000 คน จะแสนคนแล้ว
ก็มียอดขายเข้ามาจากความชอบครับ
ผมขอเสริมนะครับเริ่มแรกเนี่ยเขาทำเพราะอยากให้ชาวบ้าน
ครับ
ได้ค้าได้ขายสงสารแม่ค้าขายของไม่ได้
ครับ ครับ
แล้วก็ทำด้วยการเชื่อมต่อเชื่อมโยงพอทำทำทำไปมันตอบสนองผู้คนเนาะ
ครับ ครับ
พอทำทำไปแล้วเราก็ โดนเขาเรียกว่าคำแนะนำให้เราปรับปรุงเรื่องนั้นปรับปรุงเรื่องนี้
ครับ
เราก็ทำมาตลอดจนสุดท้ายทำไปทำมาก็เกิดเป็น
ครับ
แม่ค้าได้ขายมากขึ้นมากๆเราก็ได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆในการทำงาน
ครับ ครับ
คนต่างถิ่นก็ได้กินของคิดถึงบ้านเกิด
ครับ
มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เราได้ทำไปตอนนี้เอาแค่ตลาดบายพาสช่วยให้แม่ค้าแม่ขายเนี่ยได้ขายของกันเท่าไหร่แล้ว
ครับ ครับยอดขายก็ประมาณ 300,000 ถึง 400,000 บาท
ต่
ต่อเดือน
อเดือน
ครับผม
ทำให้คนแม่ค้าชาวบ้านของพื้นบ้านเราเป็นพวกแมงเป็นพวกผักนะเป็นพวกของแบบ10
ใช่ครับ
บาท20 บาท50 บาท100
ครับ
แต่ขายได้ถึง 3-4 แสนถึง5เกือบเยอะขนาดนี้ต่อเดือน
คือถ้า high season ก็น่าจะทะลุถึง 500,000 600,000 ประมาณนี้ครับ
เอาเฉลี่ยไม่คุยโม้เอาแค่300,000พอทำให้
ครับ ครับ
ชาวบ้าน300,000 400,000แค่นั้นพอ
ครับ
ให้เขามีรายได้อย่างต่อเนื่องภูมิใจไหมกับการทำให้ชาวบ้านรวย
คือ เราเข้าไปตลาดเราก็ภูมิใจส่วนหนึ่งที่เรา ใช้ความถนัด
อ่า
ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน
อ่า
ทีมงานถนัดทำคอนเทนต์ทีมงานถนัดในเรื่องการนำเสนอเรื่องราวของชุมชน
ครับ
เราก็เลยภูมิใจว่าเราใช้ความถนัดที่เรามีอยู่สามารถที่จะไปช่วยคนอื่น
เออ
ให้เขาสามารถมียอดขายเพิ่มขึ้น
อ่า
แล้วก็เราก็สามารถที่จะแตกขยายในเรื่องของเชิงการค้าการขายออนไลน์ให้หลายคนได้เห็นว่าจริงๆแล้วศักยภาพชุมชน จะอะไรก็ได้ ขอให้นำเสนอให้ตรงความต้องการครับ
ผมจำได้ว่าปลาส้ม
ครับ
ก็ขายออนไลน์ได้
ครับ
แมลงก็ขายออนไลน์ได้
ครับ
ผักดองก็ขายออนไลน์ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกผมไงครับว่าอย่างอื่นไม่ต้องกลัวก็ขายได้หมด
ครับ
หลังจากทำพวกนั้นเสร็จ
ครับ
ก็เลยต่อยอดใช่ไหม
ใช่ครับต่อยอด
ไปเจอสินค้าชุมชนต่างๆก็เลยขายอย่างทำตลาดไฟฟ้าเสร็จ
ใช่ครับ ครับ
product ต่อมาที่เราคัดสรรไปเจอของดีและเอาอะไรมาให้กับแฟนคลับของเรา
ก็เป็นส้มตีนโคขุนโพนยางคำ
เพราะอะไรถึงมาเลือกเจ้านี้
ส้มตีนโคขุนโพนยางคำจะทำหลากหลายเจ้าก็คือสกลนครมี สหกรณ์โคขุนโพนยางคำที่ผลิตเนื้อโคขุนส่งขายทั่วประเทศทั่วโลกอยู่แล้วแต่มันยังมีส่วนหนึ่งที่เราจะต้องที่มันเหลือ
มันเหลือ
จากการผลิตก็คือตีนหรือเท้าส่วนเท้าของโคแต่ข้อดีส่วนเท้าของโคคือมันจะอุดมไปด้วยถ้าภาษาวิทยาศาสตร์คือคอลลาเจนมันเยอะเพราะมันจะเป็นส่วนเอ็นส่วนอะไรพวกนี้ซึ่งวัฒนธรรมการ
คอลลาเจนมันเยอะ
ประนอมอาหารของบ้านเราก็คือต้องเอามาทำเป็นส้มตีน
อ่า ก็คือเปรี้ยวๆ
ใช่ครับมันจะมีรสเปรี้ยวนิดนึงแต่ทีนี้ส้มตีนมีหลายเจ้ามากเราก็ไปตรวจดูว่าเอาไหนเจ้าไหนมา
อ่า ถนอมอาหาร
ขายบ้างบางเจ้าก็มีหนังล้วนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่พอเราไปเจอเจ้านี้จะเป็นสูตรโบราณ สูตรที่หลายคนที่อยากกินส้มตีนคือจะคิดถึงสูตรนี้ก็ไปเจอ
ก็คือกินรสชาตินี้มานานแล้ว
ใช่ครับ
แต่ของรุ่นใหม่เขาก็ทำแบบง่ายๆไม่ทำซับซ้อน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าทำให้อร่อยสมัยก่อนมันจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก
ครับ
เราไปเจอเจ้านี้ที่ยังคงเอกลักษณ์ความละเมียดละไม
ใช่ครับ ใช่ ครับ
ความเป็นถิ่นเดิม
ใช่ครับ
ที่คนคิดถึง
คือคนกินคือเขาจะคิดถึงเลยเราก็เลยไปหยิบตัวนี้มาประจวบเหมาะแฟนของเขา
อ่า อ่า
ที่เป็นแฟนคือเป็นคุณยายแล้วนะครับเป็นคุณยายกับคุณตา
เป็นคุณยายแล้วอายุเยอะมาก
คุณตามีอาการแบบนอนติดเตียง เคยทำส้มตีนมาก่อนแต่ตอนนี้คนหลักๆคือเป็นคุณยายก็ถ่ายทอดให้ลูกหลาน
อ่า
พอเราไปช่วยซื้อไปช่วยขายไปนำเสนอของมันก็ติดตลาดเพราะมันได้คุณภาพเพราะเป็นของอร่อยจริง
เราก็ไปคัดคุณภาพมาก่อนรสชาติได้
ใช่ครับ ครับ
เอามานำเสนอ
เอามานำเสนอ
เรากินแล้วชอบเราก็เลยไปนำเสนอให้แฟนคลับของเรากินชิมดู
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วผลลัพธ์เป็นไงครับ
ก็ยอดขายไม่พอขาย ถล่มทลาย
ถ้า เอา งะของไม่พอขายแล้วศักยภาพของคุณตาคุณยายและครอบครัวเขาทำได้แบบเป็นครอบครัวเล็กๆนะ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ช่วยให้เขามีรายได้เฉลี่ยอยู่เดือนเท่าไหร่
เฉลี่ยเดือนละประมาณ 150,000 บาทถึง 200,000 บาทต่อเดือน
แต่ต้องบอกว่าที่ได้แค่นี้เพราะ
เพราะเขามีศักยภาพสามารถที่จะผลิตได้เท่านี้เพื่อรักษาความอร่อยและก็คุณภาพ
ครับ ก็ตอนนี้เราเอาแค่นี้ก่อนแต่จริงๆความต้องการมันมากกว่านั้นเนาะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ภูมิใจ คือคุณตาคุณยายที่อายุเยอะ
ครับ
คุณตาที่นอนติดเตียง
อืม
นะครับที่ ตอนนี้มีรายได้
มีรายได้
มีความเข้มแข็ง
ครับ
แล้วก็ทำให้ครอบครัวแข็งแรงสินค้าชุมชนเราก็เป็นที่เชิดชู
ใช่ครับ
ผ่านความสามารถของเพจทางนี้
ผ่านความถนัดเรา
ผ่านความถนัดของคุณ
ใช่ครับ
อ่ะ product ที่2ไปแล้ว product ที่3
มาปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้าครกทองนี่ตรงนี้เลยครับตอนนี้เปิดตัวมาได้ประมาณ2 เดือนแล้วล่ะ
เกือบ2 เดือน
เพิ่ง 2 เดือนนะครับก็มียอดขายทางออนไลน์ก็หลายหมื่นขวดแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ลงกระจายสินค้าในสกลนครตัวนี้เราก็โชคดีว่าเรามีโรงงานน้ำปลาร้าที่อยู่ในสกลนคร เราก็
คุณภาพยังไงคุณไปตรวจสอบเป็นยังไงไอ้โรงงานนี้มันเป็นยังไง
คือผลิตให้หลายๆแบรนด์ที่ดังๆในประเทศไทย คนรู้จักแน่นอน
ระดับส่งออกไหม
ส่งออกมาตรฐานส่งออกมีฮาลาล HACCP อะไรอีกอ่ะ
อะไรที่มาตรฐานส่งออกมีหมด
ครับ
ก็ไปตรวจโรงงานไป happy แล้วก็เห็นว่ามันเป็นสินค้าที่มีศักยภาพสูง
ใช่ครับ ครับ
แล้วคุณไปทำอะไรกับเขาถึงได้รสชาติพวกนี้มา
ก็ไปชิมไปลองเอาลองมาชิมลองอะไรต่างๆเพื่อที่จะให้เกิดความแตกต่างเพราะปลาร้ามีการแข่งขันสูงแล้วก็คนกินเขาก็จะกิน ในแบรนด์ที่เขาเชื่อมั่นว่าคือรสชาติที่เขาชอบ
อ่า อ่า
เราก็ต้อง ใส่ความแตกต่างใส่ความอร่อยเข้าไปใส่เนื้อปลาร้าเยอะเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
อ่า เข้มข้น
เข้มข้น
อ่า
คนใช้งานจะได้ประหยัดลง
อ่าครับ
ครับไม่เทจ้วกไปบาทเดียวคือหมดไม่ใช่คืออันนี้จะมีความอร่อยนัว
ครับ
ครับ
ก็ที่ผมทราบมาก็คือว่าตรงๆนะผมก็ร่วมกับเขานะครับ การผลิตต้นทุนสูงกว่าทุกเจ้า
ครับ
ที่เขาจ้างนะครับแต่ราคาขายเราขายแค่พออยู่ได้
ใช่ครับ 25 บาทครับ
25 บาทแต่ต้นทุนผลิตแพงเท่ากับแพงกว่าเจ้าที่ขายขวดละ35เอาอย่างนี้แล้วกัน แต่ละ
ครับ
เราต้นทุนการผลิตเราแพงกว่าขวดเจ้าขาย 35 เพราะเราจ้างด้วยกันโรงงานเดียวกัน
ใช่ครับครับ ครับ
นะครับเราใช้วัตถุดิบเยอะแต่เราขายของ
ครับ
แค่25 บาท
ครับ
เข้าถึงได้เพราะอะไรถึงขายตรงนี้
ก็ แฟนเพจเราเป็นคนที่ เรียกว่าบางคนก็ทำงานต่างถิ่นทำงานโรงงานทำงานออฟฟิศคือรายได้ไม่ได้สูงขนาดถึงจะสามารถที่จะซื้อน้ำปลาร้า
อ่า
30-40 บาทได้แต่เราก็อยากใส่คุณภาพใส่ความอร่อยใส่ความเป็นอีสานลงไปให้เขาได้ชิมแล้วก็สามารถราคาก็ให้เข้าถึงได้ง่ายๆ
อ่า อ่า เยี่ยมเริ่มถึงง่ายคือสรุปว่าเราเอาแค่พออยู่ได้
ใช่ครับ
ไม่เอาอะไรเหมือนกับทุกคนเขานะครับเราตามสไตล์เราคือแบ่งปัน
ครับ แบ่งปันเห็นใจคนกินครับ
ผล จุดแข็งของตัวนี้คืออะไร
อร่อยแซ่บนัวอันนี้คนกินเขาพูดเอง
เขาพูดเอง
อร่อยแซ่บนัวแล้วก็มีความเข้มข้นหอมไม่คาวทำได้หลายเมนูแกงต้มยำส้มตำอร่อยครับใครที่ปรุง
รู้ได้ไงเชื่อถือได้ยังไงจากคำว่าอร่อยของคุณมันมาจากอะไร
มาจากคนกินครับ
คนจีนคือยอด
คนกินคือยอดสั่งซื้อยอดออนไลน์ตอนนี้ยังค้างส่งอยู่ 480 ถึง 500 ออเดอร์ครับ
ก็คือว่าถ้าไม่อร่อยจริงเขาไม่ซื้อซ้ำเขาไม่ซื้อฝากกันเขาไม่ซื้อบอกต่อกัน
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
บางคนก็คือ กินแล้ว happy ก็ซื้อแต่ให้ส่งให้แม่ ซื้อส่งให้พี่ซื้อออนไลน์ส่งให้พวกให้
ครับ
พรรคพวกเพื่อนฝูงเพราะเขารู้สึกเป็นของดีของสกลนครที่เขาภูมิใจและชิมแล้วอร่อยจึงซื้อไปแจกต่อนะครับอ่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวครกทองครับอันนี้แค่2
ครับ
เดือน
2 เดือนเท่านั้นเองนะ
เปิดทัวร์ออกมา2 เดือนก็ได้รับการตอบรับดีมากครับ
ทั้งที่เจ้าอื่นก็เยอะแยะในท้องตลาดนะ
ครับผม
อ่ะ product ถัดไปที่ช่วยเหลือชุมชน
ก็ ด้านหน้าก็คือส้มตีนอันนี้มาจาก
ไอ้ขอแคบหมูแคบหมู
อ๋อแคบหมู
แคบหมู
หลงเศร้า
<laughs> อ่ะ
อันนี้ part ต่อมาก็เป็นแคบหมูแคบหมูนี้เราไปเจอว่าทุกวันนี้หลายคนหลายบ้านเนี่ยถ้าตำส้มตำแล้วอะไรต่างๆมันก็ต้องคู่ไปกับแคบหมูเป็นของทานเล่นเป็นของทานจริงเป็นของทานจริงจังทีนี้เราก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาที่อำเภอวานรนิวาส
อำเภอวานอน
ใช่ครับ
เขาเด่นยังไงเราถึงไปเอามาช่วยขายให้เขา
ตัวนี้เขาใช้ในเรื่องของการทำแคบหมูคือเขาใช้หมูดี ใช้หมู CP มาทำ อันดับแรก2ขั้นตอนกระบวนการผลิตคือมาตรฐานก็คือสะอาดแล้วก็ใช้เตาถ่านในการเคี่ยวขั้นตอนแรก
เตาถ่านมันดีกว่าเตาแก๊สยังไง
มันจะหอมครับแล้วก็สีมันจะออกสวย
สวยคือเหลืองอลามใส่ทองแบบนี้
สวยเหลือง ครับผม
ครับ
นี่คือตัวโดดเด่นคือทำสดใหม่ส่งออเดอร์คือรับออเดอร์มาเราค่อยสั่งให้ที่เขามาส่งให้เราก็ส่งให้ได้ทั่วประเทศไทย
ครับ ครับ
ก็จะหอมกรอบอร่อย
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น part ของสินค้าคร่าวๆที่เรามีอยู่ครับ
คร่าวๆยอดขายเป็นไงช่วยเหลือชุมชนไปเท่าไหร่
ก็แต่ละเดือนเราก็จะมี part ของส้มตีนของอะไรต่างๆก็จะตกอยู่ประมาณราว 4-5 แสนบาทต่อเดือน
โดยประมาณเอาแค่นี้ก่อน
โดยประมาณ ครับ
แต่ว่ายอดมันก็ยังทะยานต่อไปนะครับ
ครับ
จากสิ่งที่ผมสรุปให้ฟังก็คือว่าเบื้องต้นเนี่ย เขาเป็นคนที่นำเสนอเรื่องราวของจังหวัด
ครับ
นำเสนอความรักความชอบแบ่งปันผู้คนจนกระทั่งเกิดแฟนคลับพอเกิดแฟนคลับเกิดขึ้นเราก็ไปช่วยเหลือชุมชนค้าขาย
ครับ ครับ
อยากเห็นชาวบ้านค้าขายดีขึ้นแล้วก็ไปช่วยไลฟ์สดทำนู่นทำนี่เขาพอทำไป
ครับ
ชาวบ้านเขาติดขัดกันเรื่องโลกออนไลน์ไม่มีความเชี่ยวชาญเราก็ได้ไปช่วยเท่าที่เราพอทำได้
อืม ครับ ครับ
แต่เราก็ช่วยแล้วเราก็เรียนรู้แล้วก็เริ่มมาค้าขายเพราะว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยต้องใช้คำว่าเริ่มไม่นานเพิ่งเริ่ม
ครับ
อย่างไอ้ขายของชุมชนไอ้ตลาดใบพัดเนี่ยเริ่มมานานแล้วแต่ของอย่างอื่นเนี่ยเพิ่งเริ่มนะครับ
มาแล้วครับ ก็
ก็
เพิ่งเริ่มจริงๆก็คือนับเวลาได้ประมาณ 3-4 เดือน
แค่นั้นเอง
ครับ
ก็เพิ่งรู้ว่ามีคนรักเรา
ครับ ใช่ครับ
ชอบเราอยากอุดหนุนดูแลสินค้าชุมชน
ครับ ครับ
ที่บ่าวโลมไปหามาให้
ครับ
มากขนาดนี้ภูมิใจไหม
ครับ ภูมิใจมากครับ
ครับ
ภูมิใจเห็นการตอบรับเห็นมิตรภาพเห็นทุกคนทักแชทเข้ามาบอกว่าอร่อย
ครับ
แล้วก็เห็นหลายๆคนได้กินของอร่อยที่บ้านเราก็ถือว่าเราได้ทำภารกิจตรงนั้น
ครับ ครับได้เอาของพื้นถิ่น
ครับ
อร่อยอร่อยไปถึง แฟนคลับของเราได้
ใช่ครับ
นะครับในราคาที่เอื้อมถึงได้
ถูกต้องครับ
ไม่ได้บวกไม่ได้อะไรเกินไป
ครับ
ตามค่าขนส่งค่าจัดการจริงๆ
ครับ
คราวนี้ สิ่งที่คิดว่า อยากจะส่งแรงบันดาลใจให้พ่อค้า
อืม
แม่ค้าที่
ครับ
ขายของอยู่อยากให้เขาเริ่มต้นยังไงจากสิ่งที่เขารักสิ่งที่เขาชอบ
ครับ
ไปสู่การค้าขายแบบนี้เราอยากให้แนะนำต่อในฐานะพ่อค้าหัดใหม่เหมือนกัน
ก็ สำหรับผมเองนะครับก็ใช้วิธีการในการที่จะ ดูว่าเราชอบอะไร แล้วก็เราเห็นว่าคือจริงๆมันต้องเริ่มต้นจากถ้าเป็นพ่อค้าเนาะมันต้องเริ่มจากผลิตภัณฑ์ที่
อ่า
ดีสำหรับกลุ่มเป้าหมาย
อืม
เราต้องรู้กลุ่มเป้าหมายว่าที่สุดแล้วเราจะเอาอะไรให้ จะขายให้เขา part ที่สำคัญที่สุดคือผลิตภัณฑ์
อ่า
ถ้าผลิตภัณฑ์ของเราดีจริง
อ่า
ผลิตภัณฑ์ของเราตอบสนองความต้องการของผู้คนได้จริงอร่อยจริงถ้าขายของออนไลน์ถ้าอยากดูอยากอยู่และมียอดขายเกิดการซื้อซ้ำของมันจะช่วยเราให้สามารถขายได้ตลอดเวลาและต้องมีความรับผิดชอบ
รับผิดชอบยังไง
รับผิดชอบของเสียหายเกิดจากอะไรก็ตามหรือมีข้อติติงเราก็ต้อง
อ่า
สอบถามแก้ปัญหาให้ลูกค้าและต้องรับผิดชอบด้วยความจริงใจ
ครับ
อันนี้จะเป็นเรื่องของออนไลน์ part ของการทำคอนเทนต์ถ้าใครไม่เป็นผมมองว่าศึกษาได้
ศึกษาได้
ศึกษาค้นหาวิธีหรือจากเริ่มต้นอยากจะปรึกษาเราก็ยินดี
ยินดีแบ่งปันประสบการณ์
แบ่งปันประสบการณ์เพราะว่าเราอยากแบ่งปันให้ชุมชนของเราโดยเฉพาะสกลนครและก็ชุมชนอื่นๆได้มีชีวิตที่ดีขึ้นจากท้องถิ่นเราครับ
นะครับ เบื้องต้นก็คือกว่าจะเห็นสินค้าทุกวันนี้ คนอย่างบ่าวโลมและทีมงานต้องไปชิมเยอะๆกินเยอะๆหาของเยอะๆถ้าไม่แจ๋วไม่เจ๋งเราไม่อินเราไม่ชอบอย่าเอามาขาย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่าเห็นแต่กำไร
ถูกต้องครับ
ต้องเห็นแต่ว่ามันแจ๋วเจ๋งและดีจริงแล้วค่อยเอามาแบ่งปัน
ครับ ใช่ครับ
เราก็เป็นเหมือนคนซื้อคนหนึ่งเนาะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เริ่มที่ตัวเราก่อนใช่ไหมของพ่อค้าแม่ค้ากำไรเป็นเรื่องรองแต่แฟนคลับ
ใช่ครับ ครับ
การนำเสนอแฟนคลับการดูแลผู้คนของคุณให้ได้รับสินค้าที่ดีมีคุณภาพเป็นเรื่องหลักก่อนนะครับ
ถูกต้องครับผม
ก็ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามแล้วสนใจอะไรส่ง ปรึกษาได้
ครับ
กับ
บ่าวโรมได้ครับ
นะครับโทรมาทักแชทปรึกษาครับเพราะว่าที่เราทำทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยครับเราอยากทำให้ดูว่ามันเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ ครับ
ก่อนเราจะไปสอนใครก่อนจะไปบอกใครได้
ครับ
เราขายของกันเป็นหรือยังเราก็เลยมาขายให้ดู
ครับ
ระหว่างขายก็มีความที่ต้องเรียนรู้อย่างมากมาย
ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
นะครับเรียนรู้อย่างมากมายก็ฝึกฝนไปแล้วเราก็ยินดีถ่ายทอดให้ตอนนี้ก็ ประสบผลสำเร็จระดับหนึ่งที่มีรายได้อยู่ประมาณเดือนละประมาณ
ใช่ครับ
500,000 จากของชุมชนเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับไม่ได้ขายของแพงไม่ได้ขายของมากนะไม่ได้ขายของมูลค่าสูงแต่ขายได้ถึง
ใช่ครับ
500,000 แล้วช่วยชุมชน
ครับ
เราก็อยากให้ชุมชนแบบนี้ลุกขึ้นมาแบ่งปันกันนะครับช่วยเหลือเอาสินค้าดีๆผมเชื่อว่าพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับ
ครับ
ในชุมชนตัวเองมีสินค้าดีๆแจ๋วๆเจ๋งๆที่อร่อยอยู่ในชุมชนสามารถส่งต่อนำต่อให้กับคนต่างถิ่นได้ชิมผ่านธุรกิจโลกออนไลน์นะครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ